สวัสดีท่านผู้ชมนะครับนี่คือเกม Friday Night Funkin' นะฮะอยู่ใน mod Gears Camellia นะครับ ใช่ฮะเป็น mod ที่ ผมเนี่ย เล่นมานานอยู่แล้วนะครับ แต่ผมอยากจะมาเล่นเพลงนี้ฮะ Ghost เว้ย เล่นโชว์ให้ดูเลยนะครับ ว่า มันยากตรงไหนแล้วมันอะไรยังไงนะฮะ เศษที่มาเล่นก็คือ ว่าง นะครับ ว่างล้วนๆนะครับ ไม่มีคลิปลงนะครับ นะฮะเล่น Ghost ให้ดูแล้วกัน ว่ามันยากขนาดไหน โอ้โห โคตรยาก ดูโน้ตดิ แต่ละตัว โอ้โห อือหือ โอเค สวย อันนี้ต้องใช้สมาธิเป็นอย่างมาก สมาธิ สมาธิ ผมเล่นรอบเดียวพอนะครับ คลิปนี้คลิปสั้นๆนะฮะ กระตุก โคตรยาก กระตุก กระตุกระดับ อัลติเมท ทุกคนอาจจะไม่เคยรู้ว่าผมเก่ง Friday Night มาจากไหนนะครับ ตามนั้น เมื่อก่อนปวดมือมากเลยนะ เล่น Ghost เนี่ย ครั้งแรก เมื่อหลายเดือนก่อน สแปมครับตอนนี้ กดเลี้ยงไม่ได้อะ กดเลี้ยงก็ตายอะ แล้วกระตุก โคตรโหด อยากเกร็งมือเยอะนะเวลาเล่นอ่ะว่ามันจะปวดมือ พยายามจะไม่ให้เกร็งมือนะครับ ทุกคนอาจจะคุ้นเคยเพลงนี้นะครับว่าเวลาแข่งค้าแข่งใครเนี่ยต้อง ประชันแต้มไง ใน Funky Friday นี่แหละท่อนนี้แหละทุกท่อนที่ผมตายไปบ่อยแล้ว กระตุก โอเค เนี่ยมาแล้ว โอ้ยเหี้ย เนี่ย นี่คือท่อนที่ หลายคนอาจจะเล่นไม่ได้นะครับ ผมก็งงแม้แต่คนที่เล่น Friday Night เก่ง แบบว่าแบบไม่ได้สแปมหรือไม่ได้อะไรก็จะตายท่อนนี้เว้ยคนที่เก่งผ่านท่อนเนี้ยคือแม่งโคตรโหดเอาตรงโหดมาก นะครับก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ subscribe นะครับเป็นคลิปสั้นที่ผม อยากจะเล่น mod นี้นะครับอยากอัด อัพลง mod นี้มานานแล้วนะครับแต่ไม่มีโอกาสได้ลง นะครับก็เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ